สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินดงพระรามนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ แปลงนี้นะคะที่ดินขนาดเนื้อที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ ซึ่งบนพื้นที่นะคะมีสิ่งปลูกสร้างลักษณะตามในรูปนี้เลยนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาครบค่ะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ที่ดินโซนตรงนี้นะคะ หกสิบ ตารางวาค่ะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินสำหรับสร้างบ้านหรือว่าจะซื้อไว้ในอนาคตนะคะ เพื่อกลับไปปลูกบ้านอยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ ท่านสามารถซื้อเก็บไว้ได้นะคะ แปลงนี้ หกสิบ ตารางวา สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ราคานี้ไม่แพงค่ะ มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ สนใจติดต่อโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม นัดล่วงหน้าติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ